เราทุกๆท่านนะครับ สำหรับวัดบ้านเก่าบ่อนี้ครับเป็น เนื้อที่70ไร่1งาน78ตารางวานะครับ พ่อประสิทธิ์แม่อ่อนสายงยิ่ง5ไร่79ตารางวา พ่อประสิทธิ์แม่อ่อนสายงยิ่งครับ1ไร่1งาน89ตารางวาพ่อสว่างทองนิน2งาน36ตารางวาแม่วันสมสายแม่ทองใสทุมทอง5ไร่6ตารางวาพ่อสว่างทองนิน2ไร่2งาน27ตารางวา แม่ประมวลจันดวงศรี3งาน66ตารางวา นายไพบูลย์วรรณโชติพ่อสว่าง2ไร่3งาน55ตารางวาพ่อสกาพลบุปผา3งาน23ตารางวา นายบุญเทียนพลบุปผา1ไร่2งาน49ตารางวาแม่ศรีเมืองคณาวัน1งาน93ตารางวา แม่กุหลาบสังครักษ์2ไร่2งาน40ตารางวาแม่วิไลตรุวัน1งาน73ตารางวา และกำลังดำเนิน รวมพื้นที่โฉนดนะครับกำลังดำเนินการอยู่อีก24ไร่2งาน36ตารางวานะครับ ทุกท่านได้ ยกตั้งจิตตั้งใจการถวาย ที่ดินถือได้ว่าเป็นสิ่งมงคลสูงสุด คนที่จะ ถวายที่ดินได้ต้องมีจิตใจอันประกอบด้วยกุศลศรัทธาปสาทะอย่างสูงส่งนะครับ ครับ
โต้
ครบแล้วเนาะ
แม่อ่อนสายอยู่ทางทิศเหนือ
นั่งก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยถวายพร้อมกันครับถวายหลวงตาพร้อมกันนะครับใจเย็นๆครับเดี๋ยวจะพากล่าวคำถวายก่อนนะครับ ครบทุกท่านแล้วเนาะครับนะครับ ครับ เอาพานด้วยก็ได้พานด้วยก็ได้ เห็นแม่ชีนะครับใส่พานด้วยก็ได้
ไม่
ใส่พานก็จะสวยครับ ครับ ครบแล้วเนาะตั้งใจนะครับ ว่านะโมพร้อมกัน3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยัคเคพันเต สังโฆ ปฏิชานาตุ มะยัง เอตัง เขตวัตถุง สปริวารัง จาตุทิสสะ ภิกขุสังฆัสสะ อาคตานาคตัสสะ อาวาสะ กรณัตถายะ สังฆัสสะ นิยาเทมะ สาธุโน ภันเต อะยัง จาตุทิสสสะ ภิกขุสังฆัสสะ อาคตา นาคตัสสะ อาวาสะ กรณัตถายะ เขตตะ วัตถุสสะ ทานัสสะ อานิสังโส อัมหากัญเจวะ มาตาปิตุ อาทีนัญจะ ปิยชนานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวายโฉนดที่ดิน พื้นที่แห่งนี้ พร้อมกับของบริวาร แก่สงฆ์ เพื่อประโยชน์ เป็นสถานที่สร้างวัด ตั้งวัด สำหรับพระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่ ที่มาแล้ว และยังมิได้มา ขออานิสงส์แห่งการถวายโฉนดที่ดิน เพื่อประโยชน์ เป็นสถานที่สร้างวัด ตั้งวัด สำหรับพระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่ ที่มาแล้ว และยังมิได้มา ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดา เป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ
นิพพานะพร้อมกันซะก่อนละ
นิพพานะปัจจโย โหตุ
สาธุ
ครับเรียนเชิญท่าน หัวหน้าที่ดินจังหวัดอำนาจเจริญสาขาหัวตะพานได้ถวายหลวงตาพร้อมด้วยคณะครับ ต่อด้วยทุกท่านที่ถือโฉนดทุกท่านครับต่อได้ถวายหลวงตาทั้งหมดเลยครับ ต่อกันเลยครับ ทยอยนะครับไม่ต้องรีบนะครับ
สาธุพร้อมกันดังๆ
ต่อจากท่านชูเกียรติเกียรติ
เดี๋ยว
นะครับก็
สาธุพร้อมกันดังๆซะก่อน
สาธุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ ประวัติศาสตร์
ต่อเลยครับ ถวายทุกท่านนะครับ ครับตอนนี้อยู่ใน เหมือนท่าน พระจ่าเอกบุญทวีพลชนะได้กล่าวว่า
เอาอันนั้นยกวางดีหล่นนะโมแมนเอาตัวนี้
เป็นชื่อ
นั่นแหละ
กว่าจะได้70 ไร่นะครับต้องอาศัย
นั่นแหละ
สายทานศรัทธาของพี่น้อง ร่วม เขาบอกว่าคนที่จะขายที่ได้มีอยู่สองกรณี กรณีที่หนึ่งก็คือมีเยอะ กรณีที่สองภาษาบ้านเราเรียกว่าสุด หมดแล้วถึงจะขายที่ เพราะว่าอะไรเงิน ทองที่ เงินหมดก็จะไปขายทองทองหมดถึงจะขายที่ถ้าขายที่แล้วถือว่าหมดสุดท้ายนะครับ
โอ้สาธุสาธุ ยกเฉพาะ
พระครูภาวนากิจจาภรณ์เสร็จหลวงตาก็จะถวายสงฆ์ ครับพระสงฆ์ก็เจริญชัยมงคลคาถาเจ้าหน้าที่ของกองระฆัง เตรียมด้วยนะครับตอนนั้นเพื่อให้เทวดาได้ยินนะครับเป็นสัทธสัญญาที่เสียงเดียวกันเป็นมงคลนะครับ สามารถที่จะต่อชีวิตต่ออายุได้นะครับสังเกตจาก คุณยายนะครับ
โอ้พระสงฆ์ก็เจริญมงคลคาถา
ป่วยวันนั้น ถือได้ว่าไปโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่า ยังไงก็ไม่หายไม่มียารักษาแล้วให้ยายไปพักฟื้นที่บ้านไปดูแลตัวเองที่บ้าน คุณยายกลับมาท่านถวายที่ดิน ขออนุญาตเอ่ยชื่อวัดเนาะวัดบ้านแก้ววิไล จากที่
เอายืนเอา
9 ปี
ยืน
ที่ไม่
ยืนเอาได้
ถวายโฉนดที่ดิน ผมก็ไม่รู้
สาธุ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญ
โอ้จะเป็นบุญเนาะ
ที่เป็นเจ้าภาพ
หลวงตา สาธุแม่หนู
เป็นที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่งนะครับ คนโบราณจึงสอนว่ามีเงิน
สาธุแม่อ่อนพอสิทธิ์เด้อ
พอได้ทองมาเยอะๆให้ไปขายทองแล้วไปซื้อที่ เห็นไหมครับ อันนี้คือวัฏจักรุของชีวิต
สาธ พระโตด
เงินทองที่ เงินหมดไปขายทองทองหมดไปขายที่ที่หมด
สาธ
มดหอกไปขายุเลข
อะไรโอ้
นะครับ
บุญหลายทุย
นะอันนี้ฝากไว้กับทุกท่านนะครับ
เอา สาธุพร้อมกันดังๆ
วันนี้ได้พรทุกท่านนะครับลำต่อไปหลวงตาจะมามอบ